สบายดีสบายดี มื้อนี้นี่สิมาเอาอันผักก้านจองผักก้านจองอันน่ะเอาเมื่อปิ้งมันสีรสชาติกรอบๆแล้วก็หอมแซ่บได้เฮาเอาไปปิ้งกันกับอันน่ะป่นกับแจ่วนี่นะแซ่บๆแล้วก็เฮาเอาไปโลกินกินกับต่ำกับพี่เหลือก็แซ่บผักกาดจองนี่เฮาเอาไปโลได้กินดิบก็ได้เดี๋ยวสิไปเด็ดเอาผักกาดจองก่อน ตัวนี้ คักสุดละตัวนี้แหละ นี่ ซ้ำนี่พอดี นี่ ตัวนี้ ยอดมัน นี่ อยู่นี่ก็เป็นบอดดังไฟ บอดดังไฟให้เตาห้างเอา เข่งก็มีอยู่แต่ว่าดังไฟเชื่อเตาห้างมันมันคักกว่า มันล่มบ่พัด ล่มบ่พัดก้นหม้อไปเลย เทงเพิ่นนี่เพิ่นน่ะนะ ซักน้ำซักน้ำบาดาลไว้ใส โอ้น้ำก็ดีอยู่ เพราะว่าไฟฟ้ามาบ่ถึงอยู่พีนะ มันไกลแต่บ้านประมาณสิบสองกิโลสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดกิโลสิบสองกิโล อ่ะตอนนี้เฮาก็ได้เอาผักกันจองมาเป็นที่เรียบร้อย นี่ เอาผักกันจองมาอันนะโลมาโลจำแจ้ว มาดงมาป้า อันนี้คืออันน่ะเฮาสิแต่งกินตอนกินข้าวง่ายนี่ ปิ้งปิ้งหัวเจอ ปิ้งหัวเจอหมูกับพี่เลอนี่ให้หนูแห้งบ่
อืมอืมของเขาที่ว่าน
เออ ได้เมื่อวานนี้บ่
อืม
เออ
สอนไม่ใช่ตู
ตัวไปซื้อกระแลบบ่
แก้วไปซื้อ
เออ กระปุกปลาแดะ บักเยือนะ อันนั้นก็มีกะโหลพร้อมได้ กะโหลซื้อปลาเย็นเตาไฟเพิ่นได้อยู่หั่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกะโหลก่อน อันนี้อันน่ะกะโหล ตุ้มตุ้มตุ้มกะโหลเสื้อปลาเย็น
ตัวนี้เนี่ย ที่มือกระเลิงมันตึง
ตัวนี้นะบ่
อืมมันตึง
เฮ็ดปันหางเห็นนี่นะ
มันเลยตัดแกนอย่างที่เจ้าของ
<laughs>
มันที่เอามามันเนี้ย คนก็อยู่ผู้เดียวมากระโชกโตอยู่นำ
อยู่ผู้เดียววะ
อยู่ผู้เดียวเลย
โอ
อันนี้ห้มู่มา
เล็กมาน้อยพร้อม
อืมมาโชกโต
เออ
เข้าถ้าผู้เจ้า ทำย่ำฝนนะเต็มมัดคุณ กูคนคนมาเขามาเขาไปกิน
เออ
ไก่กับมันก็บ่เยอะแล้วเฮ้อก็ดิ ไก่น้อยเนาะไก่ขี้จูน
เลี้ยงไก่ซีโต
อืมเดี๋ยวนี้ก็หลายแล้วได้เข้าไปแล้วทางลุก
เจ้าป่าเจ้าปลาคอปลาคอธรรมดาเนาะ
อืม
ผมปลาคอกัง
โคกังมันบ่ได้อยู่ เราไปหามันตัวนี้ปลามาจากบ้าน
อันนี้อันนาส้มผักตัวนี้ ส้มผักเอามาแต่บ้านเบ้อลองชิมเบ้อ นี่ อืม ครับ
อ่ะเอาไหม
ชิมได้ชิมได้
มันอยู่คือเอาถ้วยนั้นมา
อืม นะ
ถ้วยอยู่เนี่ย ถังข้าวสาร
อืม อืม
พวกยำดินบ่เฮ้ย
อืมครับ
เทพ
ปริงหอมอืมอืม สุดยอด อืม
ซิมทั้งกัน
อืมแซ่บไหมฮะอืม
อืม
ปริงท่าเกลือพร้อมแซ่บ
จะบ่เยอะนะ
แซ่บเนาะ
อืม
หัวหน้ากองเฮาเฮียบ่เฮียบ่ ยิ้มเหรอ
<laughs> ลองดู
บ่ได้นะเฮียบ่
อืม
ไม่อายเขา
นี่ หามสามดอกเลย
ทีน้อยผู้สาว
อืมอืม
บ่มัก
สุดยอด เอาตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวละ พอดีอันน่ะสองโมงสองโมงได้แต่เฮากินข้าวแม่นบ่
อืมสมย่างครับ
พอดีสองโมงยังกำลังเยอะข้าวเลยแล้วมากินข้าวดงข้าวป้าพอดีแซ่บ
เออถึงแซ่บเนาะ มันเยอะแห้งด้วย
<laughs> อันนี้อันน่ะแจ่วปลาคอ นี่ อืม ผักกาดนี่ตัวปูเองบอกแล้วเฮ้ย
แม่เฮานะ
เอามาแต่บ้านเหรอบ่
อืม
โอ้ นี่ อืม
นี่ หัวกอง
อืม
หมกปู
ผักกาดกับเจ้าป่า หึกินขนมล่ะ
ขนมนะ
<laughs> ทำขนม
ขนม ขนมเมื่อคืน
อืม อืมส้มผัก
อืม ทำไมเมื่อคืนมึง
ส้มผักโบ้อืมนี่หยุดทำมันเลย
คือเยอะกับปิ้นเอาไม้นี้ก็ได้ของปิ้น
อืมเอาส่วนนี้ก่อน ส้มผักโบ้กับส้มผักกาดเดี๋ยวกินส้มผักโบ้ก่อน
ปิ้นมาวับ
อืมอืม อันนี้อ่ะนะส้มผักกาด นี่ อืม ส้มผักโบ้ส้มผักส้มผักกาดนี่เพิ่นปลูกผักเองละ คั้นเองเลยเอาไปขายอยู่ตลาดนัด อืม
อืม
หืม
เรื่องนี้นะเฮ้ย
ขนมขนมมาเผ็ดบ่
มึงจะเล่าไหม
ลองมึงดู โถเอามาเดี๋ยวรถ
อ๋อ
โห
เอาอีกมันหนึ่ง มันบ่ได้ผิดนะจีบหวานๆดี
นี่ว่า
มันก็เรานะ
เนี่ยเดี๋ยวกินมะเผ็ดแล้วบาทเนี่ย
หมดแล้วมาคิดยามนี้มันก็บ่ได้ผิดแต่เลยมันคิดโดเหรอ
เนี่ย อืม คิดยำแรงเนี่ยแล้วมันเผ็ดนะมาคิดอืดนำ
อืมมันเขาพูดน้ำเนี่ย
อืม
แต่มันคิดดูให้สูนะเพชร
อ่ะโอเคเดี๋ยวแต่เฮากินข้าวแล้วล่ะ สิไปหาเก็บยางเพิ่นว่าสิไปเก็บยางบ่เก็บยางพารา
อืม
โอ้หิวคู่ยางแล้ววันนี้เนาะ
ผู้นึง อืมผู้นึงก็ไปบูมัน
กูมันพร้อม
อืมผู้นึงก็ไป้รับบอล
โอ ไปตัดบอน
อืมสามคนนี้นะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวไป
มือไหม มันตัดบอลเมื่อกินแรง
<laughs>
อัดบนมือต้มหมูแบบห้ามบ่พ่อ
อืม
คือหมูบ้านโน เอาบนคือ สมกำห้ามน้อยนึง
โถปูโกย สิเลย
ยัง
โอ้
คิดเอง
ปูอย่างผมอยู่สวนกล้วยนี้นะ
อืม ตัวนี้ติดไม่ได้
ติดตาแล้วอันนี้นะ
อืม
โอ้ติดแล้วเนาะ ติดตาเองก็เป็นอยู่เนาะ
ได้อยู่เดือนหกผมก็ช่วยปู่จะ ติด
ตัวติดตาเฮิงเฮอแล้วอันนี้นะ
ผมเดียวกับจูนั้นเลย
เดี๋ยวจะเดินแล้วนี้นะ
เอ้าติดเดิน เดินหกเอาติดนี้
ติดเดินหกหากห้าเดิน
อืม อืม
สี่เดินห้าเดินหกเดิน
อืม
อย่างหกเดินป้อตัว โทมโหแล้ว
ล่ำมันก็ง่ายเด้
แสดงว่าติดตา ตัวมันเยอะมันละได้เนาะ
อืม มันก็มันก็หักนี่นะทีนั้นมันก็เป็นปุ่มหมู
โอ้ เออ
เห็นมางัดนี่ก็ตับแล้วมันจับขาใกล้ได้นี่นะ
เออ
เขาก็เบิ่งนะใน ยูทูบ นะแต่บ่ได้ไปเห็นเด้ ระวัง
โอ
สองคืน้นี้
สองคืน สองคืนพอดีเต็มเนาะกับโปโล่วะ
บ่อันนั้นอืม คืนเดียวก็เต็มแล้วแต่เฮาอาจเด้ นี่ ใช้มือเปิด
เอาโถพี่เราปัดเซอร์ฮอตกระตุกอันนี้นะ
มันหล่นเฮ้ย
โถ
สามคืนนี้นะ
จะขึ้นวะ
สาม
สาม
อืม
ปอโถจากโลซ้ำนี้นะได้บ่สองโลสามคืน
ขึ้นละโลของเราเจ้
ดาวเซอร์ขึ้นละโลเลยวะ
อืม
ได้สักสามโลพวกนี้นะเนาะ
อืม
โอ้ฮะสิเด้อ
หิวบังรู้สึกนะ ประมาณ
เออประมาณสามกิโล
อืม
ได้ฮอตขึ้นละโลพวกนี้นะเนาะ
อืม
เอาคือคือบอกขี้ทางเทิงทางเทิงมันเป็นอะไร
มันโลดบ่หุ้มเฮ้ย
เอ
มันต้นใหญ่
อ ต้นเยอะ
อืม
เอา ระวังมาดีดนะ เออ
อะไร
โอ้
ตัวนั้นให้ใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยยังสิมีต้นเยอะกว่านี้
อืมมันคู่เยอะกว่านี้
ต้น ต้นที่น้ำยางหลายกว่านี้นะได้
นะผู้
โอ้
ที่ขึ้น
สี่ขึ้น
ขึ้นที่ห้าพอดีเต็มอืม
ปอต้นนี้เยอะกว่าหมู่ปะ
ห้าขึ้น
ปอ เดี๋ยวคู่น้อยเสื้อได้จากโลตัววะ
ที่บังดู
สิเลอ
รวมห้าเลย
น้ำพี่เลอนี่นะวะ
น้ำเล็กต้นกับน้ำกดอยู่น้ำเดียว
เอ
ชงบ่ขาดได้ถือ
อโถเออ
สามมือขาดปุ๊บรถ
เวลาเฮาบ่ายนี่มันสิบ่แซ่บมือเฮาบ่
บ่บ่เจ็บนะ
เออเอาซะ โอ้ได้หด หกโลผู้ต้นนี้นะฮะ
อืม ห้าคืนตัวนี้
เอ อห้าคืนพอดีเต็ม
อืม
แต่ผู้น้อยเลยเอ้าดึงออนเนี่ยเลิกวันนี้นะ
ฮะ นะผู้เขาเล่นไว้
โถ
อันนี้นี้แหละ เนี่ยเก้าแล้ว มันเห็นมันหงายกระเท่าอ๋อ
แค่ อย่างเธอมาจากต้นอยู่นี่นะ
ซาโซ
เศร้าสอง
ขอบคุณ
เอารถไหลละดึงเฮินดึงเฮิน
เร็วจับต้นยางได้
พอดีอันนะบ้อนนั้น ทางนั้นก็เพิ่นเก็บมันเก็บมันต้นเกมซิมาขายมื้อแรงนี่
หน้ามันขึ้นก้น
พูด
ข้าว
ว้าวอันนี้คืออันนะ บ่อนหุบมันเพิ่นก้นมันแล้วเอามาตะไว้อยู่นี่ โอ้ โถ เฮ็ดซ่าต่ำจะเจอบ่นี่เหรอ
โอ้
โอ
ครับ
้
เป็นแน่นครับ
โหนะซาปัดซาต่ำเข้าเยอะเนอะ เออ ตาจากแดดนี่นะ
สี่ห้าเดช
หาแดดบ่ หกมื้อนี้เลย เออแห้งคักอยู่เนาะ
พัก
กรอบเลยโอ้กรอบเลยนี่ พอดีเลย กรอบกรอบเลย จากจากแผ่นนี้นะตัวนั้นได้บ่แม่นหมดบ่
นะผมพอเท่า
เออ ของโตมีแต่ตัวนี้บ่
ตัวนี้กับ
เออ
ลูกใช้พวกหบแล้ว เก่ง
เออ อันนี้กำลังปั้นแล้วละตะเลย ปั้นเอาเนาะ
เออปั้นเอา
มีได้อันนั้นมีได้ฟักเอา
บ่มันนานแล้ว
มันหงายเขาปั้นนะเนาะ เออก็ขี้ดินมีได้ป่นไปเลยเนาะมันให้เจ้านะ
มี
คือล้างน้ำนี่นี่นะ เออ ตักเสื้อกระซ้ำไปตะเลย อยู่ซิเลอร์สหายนะ
นะ ผู้เคยสวนอย่างนี่
ผู โอ้ปูตามว่างอย่างเลยวะ
ตามบ้างอย่าง
จากต้นอย่างอยู่นี่นะ
เก้าร้อย
เออ เก้าร้อยเก้าร้อยพอดีเลยบ่หรือว่ามีปลาย
เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยสามสิบห้าเออ โอ้เยอะแล้วจากนั้นได้จากปีนี้นะ
สามปี
พอดีสามปีบ่
พอดีสามสี่ปีนี้
อืม เยอะเติบแล้วนี่เบอร์ พอดีงามนะอย่างพอดีงาม
อู้เซิ่งใหญ่ตัวนี้บ่ธรรมดา
หยุดอยู่เทิงเยอะกว่านี้บ่
นี่ตัวนี้
อืมเสื้อฟูอยู่บ่
บ่ได้เซอร์ได้อันนี้มันตัวนี้มันเป็นเหล้าอ่อนมันบ่ดี
ไม่ได้เสื้อฟูเลย
บ่
<laughs> ปูตามธรรมชาติบัดบัดขีดผู้บ่จึงเสื้อหรือว่ามีเสื้อเลย
ผู้ธรรมชาติ โอ้ยคันมันดีแล้วก็บ่ได้เซอร์เลยแหละ
อืม
ตามธรรมชาติเลย เซอร์ปูนสียาม
โอ้ ปูปูอีแล้วบอกหรือว่ามีแต่เท่านี้โซนอย่างนะ
ว่าปีหน้าลงอีกพันหนึ่ง
ถั่ว ปอ
นี่ลูกแถวทางเห็น
แถวนี้บ่เรียบนี้เลย
เออเรียกช่าง
เออ
ลูกให้ลูกให้หลาน
มื้อนี้ก็คอยได้หยะมาหยางลิ้นตามโซนตามโซนอยู่ดง ก็เคอๆกันกับอาณาบ้านนี่แหละ ส่วนหลายไทบ้านคอยอาณาเอิ้นโซนอาณาโซนดงไฮดงบ่แม่นโซนดง เขตนี้อาณาเพิ่นเลิกก็หน้าดงหันนะมันเป็นหน้าหน้าดงล่ะเฮ็ดโซนก็อยู่นะอยู่ไฮดงนั่นนะ ละมื้อนี้คอยได้มาดิน มาดินอยู่แถวนี้ละพอดีมาเบิ่งโซนแล้วก็โซนเพิ่นนี่ทั้งปู้อย่างเด้ปู้มันต้นก็มีแล้วก็ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือพากันเก็บ มันต้น <laughs> อันน่ะพอดีเพิ่นเก็บเอามันต้นเมื่อขายเพราะว่าช่วงนี้ก็มันต้นนี่กำลัง โหเยอะโหเยอะแล้วพากันก้นก้นมากอะ อันน่ะฟักฟักหรือก็ปั้นเอาบางผู้คนก็ปั้นเอาอยู่นี่นี่เพิ่นปั้นเอาอันนี้เนี่ยคืออันน่ะหน้าบ่าวซิมอน ก็หน้าน้าบ่าวเขาเองนี่แหละก็ได้มาดิ้นแล้วก็มื้อกี้นี้ไปนั่งกินข้าวอยู่หน้าเถียงแก้ว <laughs> แล้วบ้านนี้เลยหยางมานี่พอดีเพิ่นเก็บอันน่ะ เอามาต้นเพิ่นอันน่ะฟักมาต้นแล้วแล้วก็บ่แม่นปักฟักบ่แม่นฟักซิดอก เพิ่นปั้นปั้นมาต้นแล้วแล้วเพิ่นสิอันน่ะตาแดดตาแดดประมาณจักจักมือนี่นะตาแดดนะ
ห้ามื้อ
ห้ามือบ่ เออ เพราะว่าบ้านคอยนี่นิยมกันขายมันต้นแห้งแล้วตาแดดเธอมาได้ประมาณห้ามือ ห้ามือถ้าว่ามันมันแดดแดดแล้วพอดีห้ามือแล้วพอดี โซนยางเพิ่นก็อันน่ะกำลังงามเลยโซนยางตอนนี้นะป๊าด อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นี่ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ